กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะเป็นประจำทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ1ปีมี365วัน ทุกท่านก็จะเจอหน้าผมทั้ง365วัน <laughs> ไม่มีวันหยุดป่วยก็ขาดไม่ได้นะลากิจก็ไม่ลาลาป่วยก็ไม่ได้ อ่ะสถานการณ์พรีเมียร์ลีกล่าสุดนะครับ ตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้กลับมาเป็นจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งเต็งหนึ่งอย่างแมนซิตี้กลับมาเป็นจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ตามมาด้วยอาร์เซนอลลิเวอร์พูลแล้วก็ท็อตแนมฮอสเปอร์ซึ่งคืนนี้ครับทีมน้องไก่ เนี่ยจะเปิดบ้านทำศึกลอนดอนดาร์บี้กับฟูแล่มที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมหากยัดเยียดความปราชัยให้กับผู้มาเยือนได้สเปอร์ก็จะแซงขึ้นไปเป็นจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งนะแต่ถ้าเสมอหรือถ้าแพ้เนี่ยก็ไม่พอเพียงที่จะขึ้นตำแหน่งจ่าฝูงนะถ้าเสมอถ้าแพ้นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นนะครับถึงจะชิงตำแหน่งจ่าฝูงกลับคืนมาซึ่งฤดูกาลนี้ต้องบอกเลยว่าการแข่งแย่งแข่งขันห้ำหั่นเชือดเฉือนแย่งแชมป์กันเนี่ยโอ้โหสูสีมากผ่านไปตอนเนี้ยนะฮะ8กับ9นัดสเปอร์ไป8นัดทีมอื่นไป9นัดแล้วเนี่ยเกือบ1/4ของฤดูกาลแล้วนะครับบนหัวตารางเนี่ยขับเคี่ยวกันสูสีอันดับ1อันดับ2อันดับ3อันดับ4เนี่ยห่างกันแค่แต้มเดียวเท่านั้นเองแล้วก็อันดับ5ของตารางนะตอนนี้นะฮะคือแอสตันวิลล่าก็ตามหลังจ่าฝูงแค่2แต้มนี่คือความสนุกสนานความเมามันของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับซึ่งเมื่อวานแล้วก็วันก่อนเนี่ยผมก็มัวแต่ไปพูดถึงทีมตัวเองทีมที่ตัวเองเชียร์อย่างพลพรรคปีศาจแดงซะเยอะก็ลืมเจียดเวลาให้กับพวกพี่ๆเนี่ยเขาก็เลยทวงถามมาว่าพี่บูพี่ลืมอะไรไปหรือเปล่า <laughs> ไม่ได้ลืมนะเพียงแต่ว่ามันยังไม่มีเวลาพูดถึงมันก็ต้องพูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมหลักที่ตัวเองเชียร์ก่อนเนี่ยนะก็มันก็เป็นเรื่องปกติใครเชียร์ทีมไหนก็ต้องให้ความสำคัญกับทีมนั้นเป็นพิเศษจังหวัดไหนให้คะแนนเสียงเรา เราก็ต้องดูแลจังหวัดนั้น เฮียคุ้นๆว่าคำพูดนี้ไม่เคยได้ยินที่ไหนวะ เคยได้ยินที่ไหนวะไอ้เฮีย ไม่เคยได้ยินที่ไหนนะ ช่างแม่งนะอย่าไปคิดมากคิดมากแล้วแม่งก็ ระทมกระบาลเอาเป็นว่าเราก็ต้องให้ความสำคัญกับทีมเราเนี่ยเป็นพิเศษก่อนทีมอื่นแล้วก็ตอนแรกเนี่ยนะฮะย้อนกลับไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าตัวเองเนี่ยจะไม่ได้ดูศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ที่แอนฟิลด์ซะแล้วเพราะว่าวันนั้นติดงานพิธีกรนะครับไปมีความจำเป็นต้องไปเป็น พิธีกรบนเวทีก็เลยตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่าคงดูเกมคู่ 6:30 นตามเวลาประเทศไทยไม่ทันปรากฏว่ากว่าเขาจะให้ผมขึ้นเวทีเนี่ยนะขึ้นไปประกาศนู่นประกาศนี่เนี่ยก็ปาเข้าไป 2 ทุ่มเศษๆก็เลยได้โอกาสชมศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้เนี่ยทางลิงก์เถื่อนถุยไม่ใช่ นะก็ทางโทรศัพท์นะครับเกือบจบเกมถึงนาทีที่ 85 แต่ว่ามันก็โอเคแล้วล่ะตอนนั้นลิเวอร์พูลนำอยู่ 1-0 แล้วก็เหลือผู้เล่นคู่แข่งอย่างเอเวอร์ตันเนี่ยเหลือผู้เล่นแค่10 คน นะมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรพูดถึงเกมนี้นะครับแหมคิดแล้วก็เอาตรงๆนะน่าเสียดายแทนทีมลูกอมเขาเหมือนกันนะครับเอเวอร์ตันไปเยือนแอนฟิลด์ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าไม่น่ารอดนะรอดยากแล้วก็น่าจะเป็นขนมทอฟฟี่เป็นทอฟฟี่เป็นลูกอมให้พวกพี่ๆเนี่ยเขาเคี้ยวหนุบหนับหนุบหนับก่อนที่จะกลืนลงคอแบบรสชาติหวานนะหวานหอมรับประทานง่ายอะไรแบบนั้นแต่ปรากฏว่าชอนไดส์นะฮะกุนซือของเอเวอร์ตันเนี่ยวางแผนนะครับแล้วก็ลูกทีมตั้งรับได้ดีมากกลายเป็นทอฟฟี่ที่เคี้ยวยากรสชาติไม่หวานเราจะเห็นว่าเอเวอร์ตันเนี่ยถอยลงไปตั้งรับปิดพื้นที่แน่นหนานะครับทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยหาทางเจาะเข้าไปค่อนข้างลำบากลิเวอร์พูลครองเกมมากกว่าบุกมากกว่าก็จริงแต่สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยคือเขาหาจังหวะจบไม่ค่อยเจอบอลจะไปตายจังหวะสุดท้ายก่อนจะจบอ่ะนึกออกไหมฮะก่อนจะหาจังหวะจบก่อนจะหาจังหวะยิงได้เนี่ยนะบอลมันมักจะไปตายก่อนที่จะมีโอกาสแบบนั้นและต่อเมื่อลิเวอร์พูลมีโอกาสทำประตูมันก็ไม่ได้ว่าใกล้เคียงกับการเป็นประตูสักเท่าไหร่พูดง่ายว่ามันไม่ค่อยน่าหวาดเสียวมากคือไม่ได้กดดันเอเวอร์ตันเท่าที่ควรไอ้ที่ผมเสียดายนี่คือเอเวอร์ตันเนี่ยแม่งทำลายตัวเองนะฮะทำลายตัวเองเนี่ย2 ครั้ง2 คราเลยครั้งแรกนะฮะคืออาจารย์ยังอดีตเด็กผีนะณปัจจุบันเนี่ยเป็นแบ็คขวายังไม่ยอมเลิกเล่นยังไม่ยอมแขวนสตั๊ดณปัจจุบันเนี่ยเป็นแบ็คขวาของเอเวอร์ตันลงตัวจริงนะในศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้ปรากฏไปโดนใบเหลืองเร็วนะแล้วก็ไม่ระมัดระวังจังหวะนั้นอะที่ไปเผชิญหน้ากับลุยดีอาร์สอะต้องใช้คำว่าไม่ระมัดระวังเพียงพอแล้วก็ รวมถึงเพื่อนร่วมทีมด้วยไม่เข้ามาซ้อนเลยพอเพื่อนร่วมทีมเนี่ยไม่เข้ามาซ้อนไม่เข้ามาช่วยอาจารย์ยังเขาก็เลยตัดสินใจแบบวู่วามไปหน่อยลืมตัวไปหน่อยลืมตัวไปว่าตัวเองแม่งมีใบเหลืองติดอยู่นะสะสมใบเหลืองมาแล้ว1ใบถ้าโดนใบเหลืองอีก1ใบนี่โดนไล่ออก ปรากฏอาจารย์ยังก็ไปเสียบลุยดีอาร์สคว่ำเลยก็รับใบเหลือง2ใบเท่ากับใบแดงก็ถูกไล่ออกไปตามระเบียบยังไม่ทันจบครึ่งแรกเอเวอร์ตันเหลือ10ตัวนะครับครึ่งหลังผู้เล่น10ตัวของเอเวอร์ตันเนี่ยก็พูดง่ายว่าก็ไม่มีทางเลือกอื่นก็อุดประตูนะเล่นเกมรับรถบัสเต็มรูปแบบเกม counter attack สวนกลงสวนกลับก็ไม่ต้องไปคำนึงถึงมันนะไม่ต้องไปแคร์แล้วนะตอนนั้นอ่ะก็อุดอย่างเดียวเป้าหมายหลักก็คือยันเสมอให้ได้แล้วก็จะเห็นว่าครึ่งหลังลิเวอร์พูลก็ครองบอลมากกว่าบุกมากกว่าตามเชิงตามฟอร์มนะตามศักยภาพที่สูงกว่าแต่ปัญหาทางเจาะไม่ได้จริงๆนะครับบุกยังไงก็ บอลก็จะไปตายก่อนถึงจังหวะสุดท้ายบอลก็จะไปตายเดี๋ยวขาดบ้างเดี๋ยวเกินบ้างเดี๋ยวแรงไปมั่งเดี๋ยวย้อนหลังมั่งเดี๋ยวเบาไปมั่งมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดทั้งเกมคือบุกมากกว่าแต่ทำอะไรไม่ได้สุดท้ายนะฮะมาได้จุดโทษจากการแฮนด์บอลนะการแฮนด์บอลแล้วก็คนที่ทำแฮนด์บอลก็คือไมเคิลคีนอดีตเด็กผีเหมือนกันโอ้โหไอ้สัตว์อาจารย์ยังก็อดีตเด็กผีไมเคิลคีนก็อดีตเด็กผีมึงไม่อยู่กับทีมเอเวอร์ตันแล้วนี่โอ้โหมึงเนี่ยนะเนี่ยทำตัวเองพังถามว่าจังหวะนั้นน่ะจุดโทษไหมเอาแบบแฟร์ๆนะฮะคือหลายคนก็บอกว่ามันไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนาคือมันก็ต่างมุมมองอ่ะแต่ถามผมนะผมว่า 100% เพราะว่า 1 แขนกลางออกมาเนี่ยมากไม่ธรรมชาติด้วยมากเกินไปกลางแบบน่าเกลียดและก็ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดนะไอ้ที่บอกว่าไม่เจตนาเนี่ยเข้าใจผมก็มองว่าไมเคิลคีนเนี่ยไม่เจตนาแต่ในความไม่เจตนาถ้าบอลเนี่ยมันไม่ไปติดมือไม่ไปติดแขนของไมเคิลคีนมันสามารถที่จะผ่านไปหน้าประตูแล้วก็เป็นผู้เล่นของลิเวอร์พูลที่มีโอกาสยิงเข้าไปได้เพราะฉะนั้นชัดเจนนะครับที่เป็นจุดโทษพอลิเวอร์พูลได้จุดโทษขึ้นนำ 1-0 ก็จบนะตอนนั้นนะไม่ต้องมาพูดถึงลูกที่2หรอกนะก็แค่ประตูแรกมันก็จบแล้วเอเวอร์ตันเหลือ10ตัวเอาตรงๆ 11-11 ยังยากเลยที่จะไปยิงลิเวอร์พูล 10-11 มันจะไม่เหลืออะไรนะแล้วก็พูดถึงเรื่องของจุดโทษแล้วเนี่ยเมื่อวันเสาร์เนี่ยเกิดเหตุการณ์จุดโทษเนี่ยจากการแฮนด์บอลเนี่ย3ครั้งนะครับเกมระหว่างเชลซีกับอาร์เซนอลซาลิบาก็จุดโทษชัดเจนนะลูกโหม่งของเชลซีไปโดนมือซาลิบาก็เถียงอะไรไม่ออกแล้วก็คู่ดึกเมื่อคืนวันเสาร์แมนยูก็เสียจุดโทษนะครับจากการทำแฮนด์บอลของสกอตต์แม็กโทมิเน่ก็ชัดเจนนะก็เนี่ย ผลของการเป็นหัวหอกของพวกพี่ๆเขาทวงคืนความยุติธรรมด่าพ่อ VAR และทีมงานผู้ตัดสินนะฮะตอนนี้ผู้ตัดสินเขาก็เลยเกรงใจพวกพี่ๆเนี่ยเป็นพิเศษครับ <laughs>